สวัสดีตอนเช้าค่ะ มันเลยต้องขอขอบคุณ คุณนฤมลไกรธีรวุฒินะคะ ท่านเอาสเต็กซี่โครงสะพาน เอ่อ ซี่โครงหมูสะพานโค้งนะคะ มาฝากมาหน่อย ก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ คุณนฤมลนะคะ อันนี้เนี่ย มันเลยจะอธิบายนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเวลาร่างกายของเราเจ็บป่วยเนี่ย นะคะ เราเจ็บป่วยเนี่ย เอ่อถ้าเราเช็คแล้วว่าเรามีปัญหาเรื่องนึงนะคะ แล้ว ทุกอย่างในร่างกายเราจะดีหมดเลยไม่เป็นอะไรเลยไม่ใช่นะ <coughs> มันมีปัญหามันก็ค่อยๆมีไปหมดเหมือนท่อน้ำไง ท่อน้ำตรงนี้ถ้ามันรั่วใช่ไหมคะ จุดอื่นน้ำก็จะไปเต็มที่หมดที่เหลือเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ อ่า มีอยู่ท่านหนึ่งนะ เอ่อ ไปฟัง วิทยุนะคะพูดเกี่ยวกับว่า ให้กินอาหารเนี่ยนะ ทีละสองช้อน นะให้กินสองมื้อ ให้กินสองมื้อก็พอนะคะหลังจากนั้นก็ให้กินผักเยอะๆนะ แล้วท่านเนี้ยก็เชื่อมากเลย <coughs> ฟัง นะติดเลยแล้วก็ปฏิบัติตาม นะคะปฏิบัติตามทุกสิ่งทุกอย่าง สุดท้ายมาเนี่ยกระเพาะเนี่ย ก็เป็นแผล มีเลือดออกจากกระเพาะ นะคะ มีเลือดออกจากกระเพาะ ตอนนี้ท่านก็จะฝังใจเลย ว่าเนี่ย สถานีนั้นอ่ะพูดอย่างนี้อย่างเงี้ยทำตาม นะก็เลยไปโกรธโกรธวิทยุนะ แต่จริงๆเนี่ยนะคะ <coughs> มันเลยอยากจะแนะนำว่า คำแนะนำนะคะ ของเอ่อคุณหมอที่แนะนำตามวิทยุหรือตามทีวีต่างๆเนี่ยนะคะ ท่านก็อาอธิบายหรือท่านให้ความรู้เราไปตามความรู้นั้นแหละนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องมานำมาปฏิบัติ <coughs> ให้เหมาะสมกับร่างกายของเรา นะคะ อย่างท่านที่พูดเนี่ย ร่างกายของท่านเนี่ยรูปร่างใหญ่โตนะคะแล้วท่านจะทานอาหารแค่สองช้อนเนี่ย หมายเลยว่ามันไม่พอหรอกค่ะ ที่จะเลี้ยงร่างกาย นะคะไม่พอ บางอย่างเราก็ต้องมาพิจารณาตัวเราว่า เราจะเหมาะ ควร ทำระดับไหนซึ่ง ซึ่งคุณหมอที่ท่านแนะนำเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เห็นรูปร่างคนไข้แต่ละคนแต่ละคนหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องพิจารณาด้วยตัวเราเองการที่เราจะฟังแล้วก็ทำตามเนี่ย เราก็ต้อง เอ่อมองสัดส่วนนะคะ การอาหารของเราที่เราจะทานกับตัวเราด้วยนะคะให้เหมาะให้สม นะคะคุณหมอท่านพูดในวิทยุเนี่ยท่านก็ไม่ได้เห็นเราหรอก <coughs> ว่ารูปร่างความสูงน้ำหนักเราเป็นอย่างไรนะคะมันในสองช้อนเนี่ย จะกำหนดว่า ไม่ว่าจะอ้วนจะผอมจะจะใหญ่จะเล็กอะไรเนี่ยนะคะก็ทานแค่สองช้อนก็ไม่ใช่หรอกนะคะ เพราะว่าอาหารสองช้อนเนี่ยมันมันไม่พอเลี้ยงร่างกายอยู่แล้วสำหรับคนรูปร่างใหญ่ น้ำหนักแปดสิบกว่าแปดสิบกว่ากิโลเนี่ยนะคะ ถ้าจะลดน้ำหนัก เขาก็ไม่ลดแบบนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ลดแค่ทานอาหารสองช้อนไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการทานอาหารเนี่ย ถ้าทานให้ไม่บาดเจ็บไม่เสียหายไม่เกิดโทษนะคะทานอาหารให้ครบ นะให้ครบมื้อ นะคะให้ครบมื้อแล้วก็ ครบห้าหมู่ อาหารครบห้าหมู่ก็มีหลายๆประเภทนะคะเช่น ข้าวผัดเนี่ยนะคะ เราต้องมีผักด้วยผักแก้มด้วยนะ เนื้อนมไข่มีหมดเลยในนั้นนะคะ <coughs> ข้าวผัด ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอันนี้ก็ ห้าหมู่นะคะสุกี้นะสุกี้ก็ห้าหมู่หลายๆอย่างอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็มีห้าหมู่เนี่ยเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็กินให้ครบมื้อ นะคะถ้าเราทานอาหารเนี่ยในหนึ่งจานเนี่ยนะคะแล้วหยุดจบ นะคะ เราก็จะ ควบคุมน้ำหนักได้ แต่เพียงแต่ว่าจะให้ควบคุมภายในพออดวันนี้พรุ่งนี้น้ำหนักลดอันนี้ มันเป็นการลดที่ ที่ไม่ถูกต้องและเป็นการลดที่น่ากลัวมากด้วย นะคะ การลดน้ำหนักคือ ค่อยๆค่อยๆนิ่งคือน้ำหนักไม่ขึ้น ให้น้ำหนักไม่ขึ้นก่อน พอน้ำหนักไม่ขึ้นเสร็จ เขาก็ทยอยลดลงทีละนิด ทีละครึ่งขีดทีละครึ่งขีด นะคะการลดที่แท้ดีที่แท้จริงและที่ดีที่สุดคือทีละนิด ไม่ใช่ ลดมาที่ปูนวันนี้กิโลหนึ่งอู้ดีใจพรุ่งนี้อีกกิโลครึ่งไม่ใช่นะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันไม่เสถียรแล้วก็มันเกิด เกิดการ ร่างกายเราทำงานที่มันหวือหวามากเกินไปมันไม่ใช่แล้วเวลาพอลงมาเยอะๆเสร็จใช่ไหมฮะเวลาเผลอปุ๊บขึ้นปู๊ดขึ้นไปอีก อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้นิ่งและให้เสถียร นะคะให้เสถียรแล้วค่อยๆลงทีละนิดทีละนิด ไม่ใช่พอใจที่เอาให้ลดลงเยอะๆแล้วเสร็จแล้วพอไม่ทันก็ ทานอาหารสองช้อนก็พอแล้วเสร็จแล้วก็ ก็ กลายเป็นโกรธวิทยุนะคะโกรธวิทยุอันเนี้ยนะคะหมายว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องมามาคิดและมาคำนวณด้วยนะคะมันเลยก็อธิบายให้หลายๆท่านฟังว่าการที่เราทานอาหารสองช้อนน่ะนะคะกับรูปร่างน้ำหนักแปดสิบกว่ากิโลเนี่ยมันไม่ใช่นะคะจึงทำให้น้ำย่อยเนี่ยไม่พออาหารไม่พอให้น้ำย่อยย่อยเสร็จแล้วน้ำย่อยก็ย่อยเยื่อกระเพาะอาหารของเราจึงทำให้เกิด เกิดแผลในกระเพาะและเกิดเลือด นะคะ เกิดเลือดซึมออกมานะคะ แล้วก็ทำให้ท้องผูก นะ ท้องอืดแน่น อาหารไม่ย่อย นะ สุดท้ายกล้ามเนื้อบางจุดก็ฝ่อ ฝ่อก็เดินไม่ค่อยไหว เดินไม่ค่อยไหว แรงก็ไม่ค่อยมี แขนขาก็ชา นะคะ ก็ไม่มีแรง คราวนี้มันก็ลามไป นะ ลามไป ทีนี้พอไปเช็คที่ตับ การทำงาน การทำงานของตับก็อักเสบนะคะ แล้วก็ไตก็เริ่ม ค่าเลือดก็ส่งบอกว่าค่าไตก็มีปัญหา เอ่อ มันเลยบอกว่า เช็คทุกอย่างในร่างกายมันก็ไปหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปอดหัวใจนะคะ เบาหวานความดัน มันไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลเกี่ยวกับ การทานอาหารให้ดีนะคะ ว่าเราจะต้อง ควบคุมอาหารแบบไหน ควบคุมอาหารมาเนี่ยว่าไม่ยากเลย ทานอาหารแค่มื้อละหนึ่งจาน นะคะ กินให้ครบสามมื้อแล้วก็ พอ ไม่ต้องไม่ต้องไปจุกจิก ไม่ต้องไปจุกจิกนะคะ ไม่ต้องไปจุกจิก อย่างหมอหน่อยเองเนี่ย ช่วงที่หมอหน่อยไม่สบายเนี่ย น้ำหนักลงไป สิบกิโล หมอหน่อยก็เครียดมากนะ เพราะว่า เราทานอาหารเข้าไปปั๊บ นะคะหมอหน่อยไม่ได้ทานเยอะ ทานนิดเดียว ท้องนี่ก็ปั่นป่วนใจคอไม่ดีมันมันหวิวไปหวิวมามันบอกไม่ถูกคือ ลำไส้เรามีปัญหา นะคะคือหมอหน่อยทราบเลยว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย หมอหน่อยทานมะยมชิด ซึ่งไม่ไม่ปลอกเปลือก นะคะไม่ปอกเปลือกปรากฏว่า มะยมชิดเนี่ยยางจะเยอะท่านก็ทราบกันใช่ไหมคะ แล้วหมอหน่อยก็ทานเป็นสิบ สิบกิโล นะคะทานมันไม่รู้กี่วัน นะเอามาล้างนะคะแล้วก็ถือกัดเล่นเลย ทานเข้าไปทั้งเปลือกนะคะ หมอหน่อยทานในเดือนมีนา นะคะเมษาเอ่อพฤษภาหมอหน่อยป่วยแล้ว เอ๊ะทานอาหารอะไรเข้าไปก็จะอาเจียนนะคะแล้วเสร็จแล้วก็เอ่อ ปรากฏว่า พอทานอาหารแล้วใจคอปั่นป่วน ถ้าเราไม่ทานเนี่ยเรากลับมีความสุขกว่าเห็นไหมฮะ เราไม่ทานเรากลับมีแสดงว่าในกระเพาะในลำไส้เราเริ่มมีปัญหา นะคะแต่ชั่วโมงนั้นเวลานั้นเนี่ย หมอหน่อยก็ไม่ได้คิดอะไร หมอหน่อยก็คิดว่าหมอหน่อยไม่สบายเนื่องจาก ความดันเราสูงเบาหวานเราขึ้นอะไรอย่างนี้นะ <coughs> ปรากฏว่า ไปโรงพยาบาลก็ไปตรวจเช็คพวกนี้แหละเราก็ไม่ได้มองเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะ นะคะไม่ได้มองหมอก็ไปเช็คสแกนสมองเอาไปดูปอดเอาไปอะไรเงี้ย ซึ่งมาวันนี้มันก็เพิ่งเข้าใจแล้วว่าอ๋อ พอถึงปีมะยมชิดปีนี้ไง มันถึงรู้ว่าอ๋อ ปีที่แล้วนี่เราน่าจะกินมะยมชิดแน่เลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ดีขึ้น นะคะพอมาปีนี้มันก็กินมะยมชิดอีกนะคะแต่ว่าเราไม่กินพร้อมเปลือกนะคะเราปอกเปลือกก็เลยกลายเป็นว่า มันก็ใจไม่ดีน้อยลง ใจไม่ดีน้อยลงนะมันก็เลยมองว่าท่านที่ร่างกายไม่ปกติ ไม่ค่อย เอ่อ ท่านที่อายุหกศูนย์แปดอะนะคะหกศูนย์แปด คำว่าหกศูนย์แปดท่านเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ หกศูนย์แปดก็คือคนอายุหกสิบปีขึ้นไป นะศูนย์แปดก็คือ หนึ่ง หนึ่งในแปดนี่คนคนท้อง และเจ็ดเนี่ยก็คือ คนมีโรคประจำตัวเจ็ดอย่างนะคะก็อายุหกศูนย์แปดเขาเรียกกลุ่มหกศูนย์แปดต้องระวังนะคะ กลุ่มหกศูนย์แปดเนี่ยเพราะ ก่อเกิดโรคได้ง่ายนะคะต้องระวังเนี่ย มันเนี่ยก็เลย พอ มาทานพวกอาหารพวกนี้ก็เลยกลายเป็น รู้เลยว่ามะยมชิดนะมะปรางสุก อย่างเยอะมากนะคะ ทำร้ายกระเพาะอย่างคนไข้มาในท่านหนึ่งเนี่ยที่มีเลือดออกในกระเพาะเนี่ยเป็นเพราะว่า ท่าน บอกว่าท่านไปกินยาอะไรมันก็ไม่เกิดอะไรเลยมันก็ไม่ได้ประโยชน์เลยทานไปสองอาทิตย์แล้ว ก็ยังแย่เหมือนเดิมนะคะอันเนี้ยคือ ท่านก็ เปลี่ยน นู่นนี่นั่นโน่นไปนะคะแต่ก็หมายว่าท่านต้องค่อยๆทานอาหารที่ อ่อนๆนะคะสมมติถ้าเรามีปัญหาเรื่องลำไส้กระเพาะแล้วนะ เราอย่าทานอาหารเหมือนคนปกติแล้ว นะคะ ท่านต้องทานประมาณ โจ๊ก นะคะอาหารอ่อน นะคะอาหารอ่อนแล้วก็ทานพวกประมาณโจ๊กแกงจืดแกงจืดแล้วก็ต้มข้าวนิ่มๆหุงข้าวนิ่มๆนะคะแล้วก็ราดราด ราดซุป ซุปผักกาดขาวซุปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ช่วยให้ ระยะแรกๆจะช่วยให้เราไม่ทรมานเวลาทานอาหาร อันนี้มันมีประสบการณ์แล้วนะคะมีประสบการณ์จริงๆกับตัวเองเมื่อปีที่แล้ว แล้วเพิ่งจะมารู้ปีนี้ว่าอ๋อ จริงๆแล้วปีที่แล้วเราเรื่องเราเรื่องนี้เองเลยแหละเรื่องทานมะยมชิดไม่ปอกเปลือกนี่แหละ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วพอมาทานมะยมชิดปีนี้ปอกเปลือกนะแต่ก็อาการไม่ค่อยดีนะคะ แต่ก็อยากทานอะคือชอบไงก็เลยพยายามฝืนทานเข้าไปนะคะ อืมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆท่านเลยนะ จะมานวดกับหมอหน่อยนะ พอถึงคิวนวดปั๊บนะคะท่านก็จะส่ง ตัว เอ ที เค ที่ตรวจ เอ ที เค ของท่านน่ะนะคะส่งมาให้หมอหน่อยดูว่าท่านหนึ่งขีดนะท่านหนึ่งขีดนะน่ารักจังนะคะน่ารักจังหมอหน่อยต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะที่ช่วย save ความปลอดภัยให้กับหมอหน่อยมากๆนะคะเพราะว่า หมอหน่อย ต้องดูแลและใกล้ชิดกับคนไข้ทุกๆท่านนะคะทุกๆท่านก็ช่วยกันปกป้อง ที่ ไม่ให้หมอหน่อยมีโอกาสมีความเสี่ยงกับ โอไมครอนในหมอหน่อยขอบคุณมันจริงๆเลยนะคะเพราะงานที่หมอหน่อยทำตรงเนี้ยเป็นงานที่ หมอหน่อยต้อง ดูแลนะคะต้องดูแลอยู่กับ คนประเภทอายุ กลุ่มหกศูนย์แปดทั้งนั้นเลยนะคะก็ต้องเราต้องช่วย save หมอหน่อยแล้วก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะคะไม่ใช่ save แต่เฉพาะหมอหน่อยนะคะ ทุกท่านต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะแล้วเนี่ยโชคดีนะ ทาง สาธารณสุขก็มาออกมาบอกแล้วว่าตอนแรกมันก็ตกใจนะว่าจะยกเลิกให้ใส่หน้ากากนะคะสำหรับคนที่ไปออกกำลังกายที่ สวนสาธารณะนะคะ ได้สองวันมั้งก็มาบอกว่าไม่ไม่ได้บอกให้ยกเลิกเข้าใจกันผิด มันเลยก็ค่อยโล่งใจหน่อยแต่ถึงนะ ถึงยังไงอ่ะถ้าสาธารณสุขบอกให้ยกเลิกนะคะตามกับต่างประเทศที่เขาบอกว่า โควิดเนี่ยเป็นโรคประจำท้องถิ่นเนี่ยนะคะหลายหลายประเทศยกเลิกกันแล้วเนี่ยนะคะเพื่อเศรษฐกิจ นะคะ ต่อให้สาธารณสุขเรา บอกยกเลิกใส่หน้ากากสมมุตินะ หมอไหนก็ คุยกับคนไข้หลายๆท่านเราก็จะไม่ยกเลิกใส่หน้ากากของเรา นะคะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าของเราก็ติดกันเยอะอยู่เยอะเลยนะคะอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เขาก็มาบอกเมื่อวานว่าไม่ได้ยกเลิกให้ใส่เหมือนเดิมก็โอเคก็ใส่ไป แล้ววันสงกรานต์เฉพาะกรุงเทพนี่ประกาศแล้วนะ เขาจะมีจัดงานสงกรานต์ไม่ได้ระงับไม่ได้หยุด นะไม่ได้หยุดจัดงานแต่ว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะคะ ประชาชนที่จะไปเที่ยวงานสงกรานต์ที่นั่นต้องมีวัคซีนตั้งแต่สามเข็มขึ้นไป นะต้องมีวัคซีนตั้งแต่สามเข็มขึ้นไปถึงจะเข้าไปร่วมงานสงกรานต์ได้อันนี้ก็ดีค่ะดีทำให้การ เกิดมีการติดเชื้อก็จะได้แบบอะไรอะไม่หนักนะคะแล้วก็จะได้ปลอดภัยกันบ้างนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้ของเราก็ยังยังไม่น้อยนะก็ยัง เฉพาะ พี ซี อาร์ ก็ สองหมื่นห้าพัน เมื่อวานนะ แล้วก็ เอ ที เค ก็ สองหมื่น กว่า นะคะแล้วก็ยังเสียชีวิตก็เจ็ด เจ็ดสิบกว่าคนนะคะก็ก็ยัง ยังเยอะอยู่แหละนะคะยังเยอะอยู่และยิ่ง ยิ่งที่เกาหลีใต้เหรอ วันหนึ่งเป็นหกแสนกว่าคนนะโหมัน มันมันยังน่ากลัวเนาะขนาดจีนติดวันหนึ่งหลักพันก็ยังต้องปิดเมืองเลย นะคะแต่นั่นเขารวยประเทศเขารวยของเรามันไม่ถึงขนาดนั้นประเทศเรายังไม่ได้ร่ำรวยอะไรถ้าปิดไปพวกเราก็จะอดตายกันหมดเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่า ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันหมอเนยก็เห็นด้วยนะว่าต้องเปิดประเทศแหละนะคะเพราะพวกเราอยู่กันไม่ได้แล้วล่ะสองปีมาที่ผ่านมาก็วุ่นวายกับเรื่อง ไม่ต้องทำมาหากินกันอยู่เนี่ยนะคะเอาเป็นว่า ค่อยๆป้องกันตัวกันไปแล้วออกไปลุยกับโควิดโดยการใส่อาวุธต่างๆมีอาวุธไว้ปกป้องตัวเองนะคะเพื่อปากท้องและความอยู่รอดทั้งชีวิตนะคะความเป็นอยู่มันก็ต้องไปคู่กันแหละนะคะอาหารการกินอะไรก็แพงทุกอย่างก็แพงหมดนะคะเราก็ลุ้นว่าสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยจะอ่าอะไรอ่ะจะยืดเยื้อไหมนะคะ นะก็เลยไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นไปแบบความจริงใจหรือเปล่านะคะแล้วก็ประเทศมหาอำนาจจะหยุดยั่วกันไหมนะคะจะหยุดยั่วกันไหม นะก็ไม่รู้นะคะเอาเป็นว่าเราดูสถานการณ์ไปก่อน ก็มันเนี่ยก็เชื่อนะ ตั้งแต่ต้นแล้วหลายๆคนก็คุยกันนะนะว่าน้องแตงโมเนี่ยเป็นเพราะถูกฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุมันเนยเชื่ออยู่ในใจของมันเนยอยู่แล้วนะว่า มาน่าจะมาจากอุบัติเหตุนะคะน่ามาจากประมาทคือขับเรือกันยังไม่ค่อยเป็นแล้วก็ เรืออาจจะกระชากและทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นและทำให้น้องตกเรือและทำให้ ความตกใจอ่ะก็เลย ให้การไปคนละทิศละทางมันก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยนะคะมันเลยเชื่อว่าเป็นความประมาทนะและเกิดอุบัติเหตุและเกิดการเสียชีวิตขึ้น มันยังมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแหละให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวกำหนดว่า อ่ามันจะปรากฏการเป็นอย่างไรก็ให้ปรากฏ เรื่องนี้เป็นตามความเป็นจริงไปนะเราก็ไม่อยากจะตัดสินไปด้วยการ ด้วยความรู้สึกแล้วมันจะผิดแล้วเดี๋ยวจะบาปเนาะ เอาเป็นว่าก็อนุโมทนา สาธุนะคะไปกับ พราหมณ์พราหมณ์อะไรนะพราหมณ์ปอกับ พราหมณ์พราหมณ์อะไรอะ โรเบิร์ตอะนะคะ พราหมณ์โรเบิร์ตกับพราหมณ์ปอนะคะก็ กำลังไป ธุดงค์นะไป บวชพราหมณ์เพื่อส่งบุญส่งกุศลให้กับน้องแตงโมก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ด้วยจิตใจก็อยากจะ ทำอะไรให้น้องได้รับบุญส่วนนี้ก็ ก็ดีใจค่ะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ กระจ่างแจ้งขึ้นมาว่า มันเกิดเหตุอะไรกันแน่นะคะแต่ว่า หลักฐานพยานเยอะมาก เยอะมากจนงงหมดนะคะ งงหมดนะคะ เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ปรากฏไปตามความเป็นจริงแล้วกันนะคะ เราก็มาบทนะคะ สวดมนต์เป่าเชี่ยน เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตของพวกเราทุกคนเลยนะคะ คุ้มครองคุณต้อยสิรินพันธ์อินทรสุขสันติ คุณเพชรพรสิริวัฒโกนะคะ ให้แสวงบุญได้บุญมาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ ด้วยสติและสมาธิ นะโมเสตริยา ติวิกานัม สาวะ ตาถะกตานัม โอม ปูเวย ปาวนา วาเล วาจเล วาจเต จุลูจุลู ตลาตลา สาวะ ตาถกตะ ทาตุ ทาเล ปเตมา ปวาติ ลายะ วาเล มูตุเล สัมมละ ตาถกตะ ตามะ จกาละ ปูละ วาตานะ วาจิลิ ปูติ มันตะ อลันกาละ อลันกาลติ สาวะ ตาถกตะ อติเสติติ พุทธายะ พุทธายะ พุทติ พุทติ พุทติยา พุทติยา สัมพุทธานิ สัมโพธายะ จลาจลา จลัมตุ สาวะ อวลานานิ สาวะ อัปปเวกาติ ฟุลูฟุลู สาวะ สุกะ เวกาติ สาวะ ตาถกตะ กาลีตายะ วาจีรีนิ สัมปะละ สัมปะละ สาวะ ตาถกตะ หูเฮยา ตาลานิ มูเตลิ พุตติ สูพุตติ สาวะ ตาถกตะ อติเสติตะ ธาตุ กาเบ สวาหะ สมายะ อติเสติเต สวาหะ สาวะ ตาถกตะ <coughs> กาลีตายะ
ขณะนี้เวลาหกโมงเช้า
ธาตุ มูเตลิ สวาหะ สุปุระ ติสิตา สตูปิ ตาตกตะ อติเสติเต ฮุลูฮุลู ฮงฮง สวาหะ โอม สาวะ ตาถกตะ อูซือนิสะ ธาตุ มูเตอานิ สาวะ ตาถกตะ สตาตุ เวยโปชิตะ อติเซติเต ฮงฮงสวาหะนะคะ ขอให้บทเป่าเชี่ยนนี้ คุ้มครองให้ทุกท่านทุกครอบครัว คุ้มครองประเทศไทย คุ้มครองโลกใบนี้ ให้อยู่กันอย่างร่มเย็นมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ โอเค โอเคค่ะ